บทที่สิบสองพระคาถาชินมัญชน <c oughs> ชัยยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหานังจะตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกระราทยโยพุทธาอัต ตวีสตินากะสัเพปฏิทิตตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏิทิตโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนโคปฏิทิตโตไมหังหะอุเรสัพพคุณาการโรทเยเมอนุพโธโภนะสาริปุตโตยัคขะ ยัทักขิเนทันโยปติพิขาสมิงทัโมคลาโนจะวามะเกขิเนสวาเนไมหังกัสสาส,อา,สอานันทราหุปโป,ะโป,ะโปะจะมหานาโมเกสาอุปาสมงพะวามะโสตะเกโตปิธิคาคาสมมิงนิสินนะสุริ โยปะวังกะโรโนสิริสังป็นโอมาระโสพิโตโมนิงโาโคกัสปปเถโรโสไม่หังวะมะเหสีจิตตะวาทโกโะเนีนิจังปฏิฐาสิกุนากะโรปุณโนอังคลิมาโรจะอุ ปาลีนันทสีวะลีเทราปรจจอิมชาตาณลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนราษาเรันตาศีระเตเชนะอังคะมัง เพสุถันติตารัตนังปุรโตอาสิทักคิเนเมตตาสุปังอจังคางปัจจโตอาสิวาเมอังคุริมากลังกันโทโมรปติปริตตัจอาอาตาาติยะสุตตะกังอากาสีชะทนังอาสิเศสาปาการสันธิตาชิกนานาวะ ตาสตกลาสังกนาตาสังกตาวาตาปิตตาทิสันธาตาปาหิรัตวชุปัถวาเออเสสาวิณงยงันตุอนันตะชิะเตชะสา วสัสตูเมสกิจเจนะสัทาสัมพุทธาปัจริเวหจินะบัญชระมัญชหิรันติม,มะเหตาเลสัทธา,าเปเรตุมังสพัพพเตมหาปุริส,ะสะาสภาอิเจวะมันโตสุขโตรคันหงจิชจินานุภาเวนะชิปจิตุปทัทโธ ธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตะรายยสสัทธมานุภาวะปาริตูจารามิชินะบัญชรติต่อไปตับทนี่ยบทที่สิบสามบทสวดภาวุโมห พระหงสหัสสมะนิมิตาวาสาธุธรนตังคีรีเมฆลังอุทิตโกรัสาเสนมาหลังฐันพิธรรมะวิชินาชิตตวมุนิโตตันเดสะต่อพระวันตุเตชะลมังคาานิมาตาเลกะพิยุชัตติทัพัสตลาลติสัมมาปานาระวกะขามัคคัทถกะทียังขันตีส่วนังทะตะวิชิน วิชินาชิตวามนุนโิโตตันเตสสะพะวันตุเตชะมังคะลานินาราคีลินชะยะวะลังอติมาติปุตตังทาวาัคขะคิดจักกะมะสเนวะสุทธิสังพุทเมตตังพุทเสกวิชินาทิตวามุนินทูตันเตชะสสะพะวตุเตชะยมังคะลานิอุกขิตาคะมะทิหันฐะสุทธา ทาวันติยูทัศนาป่าทังผู้อิมาและวันตังอิทธีพีทางนะค่ะตัมโนโนจิตทาวามุนเอนโตตันเตชะสาพอมันตูเตเชลมังคารานิกัตตวานะปัตถาม โมทะลังอิวะคัพพินิยาจิตจายะทุทวจะหนังชะนากาาักยะมะเจสันเตนะโสมะวิชินจิตวามุนิโตตันเตชะสาวาตุเตชะละมังคลรานิสัจจะวิหายะมติสัจจะกะวะทะเกตุงวาทะวิกุณโตนะอาติทะอันตะพูตังปัญญาตทีปะชะลิตโตชิตวามุนิโตตันเตชะสาวาตุเตยะคะมังคลรานิ นันโทปันนัทธพุชังวิภุธรรมะเหติเิงปุตตินะเทระพุขจีนะตมรมะปันโตอิทูปะเทสะวิชินาชิตตวมนินทูตังเตชะสาภาวะตุเตชะอังทานิทุกขะหาติชิปุชเชนะทุกขะหาทังพระมังวิชุวิสุธิชุติมามิพระวิสุต จุติมามิทธิภะกะริพิธานังยานาคะเนนะวิินาชิตตวมุนินโูตันเตชะสาวาวนตุเตชะมังคลานิเอเตอีตาปิพุทธเชยะมังคระอัตถะ คาถาโยวาจโนทิณทิเนสระเตมะทันทีหิตวาน,านะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขขังอาทิเมยะนโรสักปัญโยมหากาลินิโกนาโถอิตายะสภะพานธนังปุเระบารมีสภปะปัตโตสัมโพพุธตะมัง เอเตนะสัจาวาเชนะหูตุเตชัยมังคังลังชย,ยังโตพุทธยามมเลสกายะนันจิวัฒโนโอเอวังตะทว,วังสวิช,ชยโหยหเห็นยาสัจุยะมังคา,ารัยอะปะไรอประปาราชิตังบัลังเกสีเสปัทเววิคโปฆาเลอิพีเกสีสัพพพุทธธรรมฐานัางอักัตโตปะโมตติดดะขันตะ สุมังคาลังปัจจุป,ปตังอหุติชิตังสุขานสุมุหุโตจะสุยิทางพรม,มะจะปริสุปัฏฐคีเน ปัทาคีนางกายกรรมมังวาจากรรมมังปัทาคีนางปัทาคีนางมโนกรรมมังมณีทีเตปัทาคีนาปัทาคีนากัจจตวะละพันตเตปัทาคีเนภะวัตุเตสัพพะมังคารังสัพะรากขันตุสัพพะเทวตาพระพุทธานุภาเวนะสะพะโสธีพระวันติเตภะวัตุสัพะมังคารังสัพพะราคขันตุสัพะวัตตาธรรมานุภาเวนะสภพะสัต ตุสัพพทาโสธีพระวันตุเตภะคารสัพพทานุรักขันตุสเทวตาสัพพาเทวาสัธาโสธีพระวันตุเตจบบทที่สิบสาม